ตอนนี้ครับที่เรามาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยมันมีก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่งชื่อเนื้อโกเบ
อืม
อยู่ทาวน์อินทาวน์นี่คือก๋วยเตี๋ยวของชาวล็อก
อืม
ชาวล็อกบอกว่าต้องมากิน
อ่าร้านดัง
ร้านดังร้านเด็ด
ถ้าทาวน์อินทาวน์ก็คือตรงตรงนี้
ทำไมถึงเป็นก๋วยเตี๋ยวของชาวล็อกใช่ป่ะเพราะว่าเมื่อกี้ที่เราอยู่อ่ะชื่อมิสเตอร์ฟ็อก
อืม อ่า
มิสเตอร์ฟ็อกอ่ะเขาจะจัดงานอีเวนต์ทั้งหมดของอ่าคอนเสิร์ตใช่ป่ะ
เป็น live house
แล้วเขาบอกว่าชาวล็อกทุกคนเนี่ยรวมถึงพี่เปารวมถึงพี่พี่ทีมงานบอกว่าพี่ต้องมากินร้านนี้
อืม
เฮ้ยมึงจะกินอยู่วะ
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้กูบอกว่าห้าหกร้อยพอไหมพี่
เออ
แม่งบอกไปกดมาเลยสามพัน
ไอ้เหี้ย
จะเอาอยู่ไหม
ไม่เอาไม่เอาแบบรองท้องอ่ะ
หรือว่าไปกินมะพร้าวบ้านแพ้วเลย
ไอ้เหี้ยถ้ากดมาสามพันเนี่ยกูว่าแกเอาจริงว่ะโอ้นี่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 มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยว จี ที เอ
พี่เปาพี่เปาพี่เปาเออถ้าแต่งตัวได้ด้วยเดินแบบ จี ที เอ ได้ไหม
กระโดดพี่กระโดด
ไอ้เหี้ยชอบอ่ะ
เดินชนเดินชน
ไอ้เหี้ย
ใช่ปะใช่ปะ
โอ้ยอ่าโกเบอยู่ข้างหน้าครับผมเดี๋ยวให้หม่อมเปา จี ที เอ ได้สั่งเต็มที่นะพี่
ดูพี่เขาจดตังค์ประมาณห้าร้อยถึงแล้วนะ
ต้องกดสองตู้นะเงินออกไม่พอนะ
เฮ้ยเหี้ยเพราะว่าตู้นึงกดได้สองหมื่นสองหมื่น
สองร้อยสองร้อย
อ๋อตู้ไม่มีแบงค์ใหญ่
เฮ้ยล็อกนี้ได้แล้วไปที่ร้านเลย
โอ้โหเป็นไง
โซมเลย
แดดร้อน
เฮีย
เส้นหมี่ทุกอย่างเกาเหลาพิเศษ
เฮียทักโซมเลย
โซมเมื่อกี้
มาแค่นี้เอง
ตอนเดินข้ามไหมเนี่ย
เดี๋ยวเขารู้ว่าเรามาใกล้
เฮียครับเพิ่งมาโซมตอนเดินข้ามถนนเลยนะดีๆมาอยู่ตลอดเลยนะ
กูจะไปยืนเล่นอยู่กับมึง
เอาเกาเหลาทุกอย่างนะครับเอาอะไร
เอาหมี่หมี่แห้งครับ
แล้วผมต้องสั่งอะไรอ่ะ
มึงต้องห้ามสามอันมันมีหลายอย่างมากมีพรีเมียมนะ
เอาเมนูซุปเปอร์พี่มันต้องยังไง
เดี๋ยวนะมึงต้องสั่งเนื้อโกเบเพราะว่านี่เรายังไม่ได้พูดถึงเนื้อโกเบเลย
เนื้อโกเบครับ
เป็นเกาเหลาเป็นเส้น
เนื้อโกเบเป็นเกาเหลา
โกนะ
เฮ้ย
ผมผมผมเปลี่ยนได้ไหมเป็นซุปเปอร์พรีเมียมนี่คืออะไร
เปอร์ก็ได้เพียงกับสันในเป็นเปื่อยที่มันมีเอ็นกับหนังประกบอยู่แล้วก็สันใน
อ่า
นั่นแหละเอาโกเบดีกว่าถ้าไม่เคยกิน เริ่มจากโกเบ
ได้ครับ
เอางี้ครับผมไม่ไม่เคยมาเฮียจัดให้ผมครับ
กรอบลิ้นเอาไหม
เอาหมด
กรอบลิ้นเอา
พรีเมียม
เอ็นเอาไหมเอ็นเอาไหม
ตอนนี้เหลืออะไรยังไม่ได้สั่งมั้งครับ
ไอ้นี่ไหมที่เราชอบกินขอบกระสืออะไร
เฮ้ยขอบกระด้ง
กระด้งไอ้เหี้ยของกระสือ
แต่ก็ลอยหาตัวจับยาก
ขอบกระสือขอบกระสือได้
เมื่อกี้ตอนเดินข้ามถนนไม่รู้พวกพี่ได้ยินไหมวินตะโกน fucking hero
กูได้ยิน
แล้วแล้วไม่รู้มันเสียงมันเข้าไหมผมถ่าย
กูได้ยินกูได้ยินกูก็เลยแบบไปไปดีกว่า
Fucking hero
Fucking hero
เปิดมานานแล้ว
นี่เป็นรุ่นที่สามรุ่นที่สี่แล้ว
จริงเหรอ
มั่ว เดี๋ยวกูถามให้ก็ได้
เดี๋ยวกูจะ เดี๋ยวกูถามให้ก็ได้
เดี๋ยวกูถามให้ก็ได้สมมติถ้ามึงอยากรู้เดี๋ยวกูถามให้ก็ได้
แล้วแล้วหม่อมเปานั่งใกล้มือด้วย
อุ้ยถนัดขวานี่
ห้ามได้
หม่อมเปาของเรานะครับจะเปิดร้านเบอร์เกอร์ที่โคตรเฟี้ยวฟ้าวในวันที่ ยี่สิบเอ็ด
อืมอย่าเพิ่งพูด ไม่เผื่อไม่ใช่
หรือหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปแล้ว
อ่าฟังดูดี
อ่า
แต่ว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วหลังจากนั้นถ้าใครดูคลิปนี้ร้านเบอร์เกอร์ที่โคตรเฟี้ยวผมรับประกันว่าถ้าใครชอบเบอร์เกอร์ที่ถึงเนื้อถึงเนื้อถึงตัวเออ
ถึงเนื้อถึงตัวนี่คือคือกูเดินไปเสิร์ฟแบบแบบเด็กเอ็นเลยอย่างนั้นเลยสิ
ผมรับประกันนะเพราะว่าผมกินมาหลายรอบแล้ว
อ่าพิเศษครับ
เออว่าเบอร์เกอร์ของร้านหม่อมเปาของเราเนี่ยอุ้ยหม่อมเปาเปา
แต่มันนานมากเลยนะตอนที่มึงกินตอนนั้นยังตอนนี้อ่ะ
บะหมี่แห้งดำ เหลาเมี่ยงสองแล้วก็ลิ้นรวมค่ะ
อันนี้คือเนื้อที่ใช้ที่เคี่ยวไว้ในนี้เลยใช่ป่ะครับ
เดี๋ยวขอขอบกระด้งนิดนึงนะพี่เปีย
ใช่ค่ะ
ขอบกระด้งขอบกระด้ง
เคี่ยวตอนนี้ก็ยังไม่พอไปเคี่ยวตอนนั้นอีก
อ๋อ
หลายจะภาคต่อมันจะกินได้
โกเบผมไม่ทราบนะครับ
วันนี้ นี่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 
กูต้องรออะไรก่อนนะกูลืมแบบว่าอินตรงอินเสิร์ตทำอะไรไหม
คุณคลุกไปแล้ว คุณกินเลย
กินได้เลยวันนี้ลิ้น
อุ้ย เย็ดเด้
โคตรสุดว่ะมอม
อุ้ย ไอ้เหี้ย
หรือว่าที่นี่จะเป็นอีกหนึ่งร้าน ว้ายไปแล้วยังพูดร้านเบอร์เกอร์ไม่เสร็จเลย ยี่สิบเอ็ด หรือหลังจากนั้นครับที่ เกษตรนวมินทร์หรือว่าตรงข้ามร้านปาร์กิ้งทอยหรือเปล่า เข้าไปตรงปาร์กิ้งทอยเลยนะครับอยู่ขวามือนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีคลิปไปที่นั่นแต่ไม่ได้กินไม่ได้อะไรนะไปผ่านปุ๊บชี้บอกว่าร้านอยู่นี้แล้วกัด
อ่า อ๋อทำเป็นช็อต
ใช่ช็อต
โอ้ยอันนี้คืออะไรฮะ
พรีเมียมของกูพรีเมียม
พรีเมียมครับ
พรีเมียม นี่อันนี้ เล็กหมี่แห้ง
ดูฮะ
โอ้ สุดจัด
แล้วดูของมอมเปา โอ้โห ดูครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆ
โอ้โหควักขึ้นมา
อันนี้คือโกเบ
โอ้โห
ในตำนานเยเด้เนื้อกรอบโกเบเนื้อกรอบเยเด้
ไอ้เหี้ยน่าแดกสัส
ไส้รั่วจี้ครับ
โอ้โหดูไส้ดิ
แล้วดูครับลิ้นเต็มๆครับ
โอ้ลิ้น
โอ้โหเหี้ย
เนื้อกรอบเขาอ่ะนี่ดูดิโอ้โหดูลายเขาต้องจิ้มนี่เขาต้องจิ้มกับน้ำจิ้มนะนี่เขามีน้ำจิ้มเป็นเป็นคู่ของมาให้
คีบ คีบเหมือนจะกินเลยเนาะ
ค่ะเอ็นแก้วรั่วจี้ครับ
อาม
อืม
อืม
เฮ้ยเนื้อกรอบดีมาก
อ่า
อันนี้โกเบ
นี่โกเบ
อันนี้คือขึ้นชื่อของที่นี่เลย
ก็ต้องจิ้มเหมือนกัน
น้ำจิ้มน้ำจิ้มเขา เดี๋ยวนี้ผมกินคู่เดี๋ยวผมลองดู อืม
แป๊บหนึ่งนะ
นะคะขอกระโดดรั่วนะ
แป๊บหนึ่งนะ ไอเนี่ยผีบังตา ผีบังตาเหรอไอเนี่ยคือมันก็มีอยู่นะไอเนื้อโกเบของคุณเนี่ยผีบังตา
สำลักไปเลย
อืม
นี่
อืม
พามาดูไส้หน่อย
insert
โอ้โห ผม insert จากในหม้อมาเลย
อันนี้อันนี้อะไรนะขอบด้งเหรอ
ขอบกระด้งหรือว่าผ้าคีริ้วหรือขอบอ๋อขอบ
ใช่นั่นขอบกระด้ง
ขอบกระด้ง
กระด้ง
ที่เราชอบมากๆเลย
อันนี้ก็เอ็นแก้ว
โอ้ย
ตายตายตาย
โอ้โอ้เก็บงาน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 
ไม่รอใครสักหน่อยเหรอ
เคยเป็นดาราไหมเหรอไม่รออะไรเลยเหรอ
กูถามแล้วต้องรอไหม
อ่ะง่วงนอนไหม
กินนอนนอน
หมดชาติแล้วยังไม่มีใครได้ตักเหี้ยอะไรเลย
ลงมาหันมา
ว้าย อืม
อร่อยเนาะพี่
อืมเป็นแก้ว อืมนุ่ม อืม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 
โอ้ยอืม
ละลายเลย
อ๋อละลายเลยเนาะ
ละลายไปเลยเนาะ
ลองดูมันแก้วละลายจริง ผมมั่นใจว่าจะไม่มีอันไหนที่คุณไม่ชอบผมมั่นใจนี่เขาเรื่องที่คุณชอบ
นอกจากคุณอะที่ผมไม่ชอบ
อ๋อไม่
ทุกอย่างผมชอบหมดเลย
ไม่ถึงจานนี้
อ๋อจานเป็นอาหารแทน
ไม่คือที่เขากินเร็วเนี่ยเพราะเมื่อกี้เฮียเขาทักว่าโซม
เลยบูทหน่อย
ใช่เขาเลยบู๊ให้
เติม
โอ้เลยแล้วดูสดใสขึ้น
มันเออ ได้ดูสดใส อ่าอย่างเงี้ยดูสดใสแล้วนะ
เฮ้ยแต่แต่เวลาเขาได้อาหารเป็นหน้าเขาใสกิ้งหน้าเขาเลือดมาเลย
หน้าก็จะใสหน้าใส เห็นป่ะพอออกช่องผมอะคนถึงรักเขาเขาดูน่ารักอย่างเงี้ยแหละ
ใช่เวลาออก
มีคนเกลียดเขาด้วยเหรอ
ก็เยอะอยู่
อ่าพี่อ้นครับเชิญครับ
น้ำซุป
มันเหมือนมันเหมือนทางยาจีนอะ โอ้โหน้ำแม่งจอมยุทธว่ะ
กินแท้เลยกินแท้
เหรอ
เฮ้ยน้ำแม่งคือจอมยุทธเลยอ่ะ
ไหนซิ
โอ้โหเพราะว่าเมื่อกี้ผมยืนตรงข้างหน้าใช่ป่ะหน้าแล้วควันมันตีขึ้นมาแม่งมันมีความหอมแต่ไม่ได้ยายาจีนแบบจ๋าขนาดนั้นนะมันจะ
อืม อืม
โอ
มีความหวานของอะไรบางอย่าง
้ โอเค
ใช่ไหม
เท่าที่ผมดมเนี่ยกลิ่นเนื้อทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในน้ำครบถ้วนแล้ว
เรียบร้อยไปแล้วฮะ
ได้กลิ่นกระเทียมพริกไทยไม่ใช่กระเทียมพริกไทยพริกไทยซดไปเนี่ยผมบอกเลยว่าซดได้ยันจบ
สดคล่อง
แล้วนี่คือเนื้อที่ดังที่สุดในร้านเขา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นครับผมไม่จิ้มไม่อะไรทั้งสิ้น
ไม่ต้องแดก อ๋อ ครับ
เอ้ามาขัดกันซะแล้ว เอ๊ะ
เอ๊ะเดินมาอยู่ดีๆ
ไม่น่าไม่น่าคุณทะเลาะกับไบบอยบ่อยเพราะว่าคุณชอบไปขัดเขา
ได้
ปะโถเอ้ยคุณ fucking hero ป่ะ
Fucking hero
ย้อนไปดูเมื่อกี้นะย้อนไปดู
เด้งๆมาเลยจ้า
คุณกินเนื้อเสร็จนะเดี๋ยวผมจะให้ให้คุณต่อด้วยไส้ฮะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ต้องยืนคารวะ
จริงเหรอมาแล้วเหรอ
เอาแล้ว
ถ้าไม่คารวะไม่คารวะก็ตบหัวหม่อมมา
เฮ้ยโหมันแน่นอน ยังไงก็ต้องคารวะของเขาดีจริง
สุดตีน
คุณลองนี่ครับต่อด้วยไส้ก่อนนะแล้วคุณ
คุณลองต่อไส้ต่อไส้
อ่า
จะกินก็ไม่ได้กิน
เมื่อกี้คุณจิ้มอะไรอ่ะ
ฮะ
คุณจิ้มอะไร
เสด็จน้ำ
เอาน้ำมาพักไว้ตรงนี้
อ๋อน้ำจิ้มตรงนั้น
ไม่ให้มันหยด ละลายครับ
อืมอืมหอมหอมหอม
โหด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 จริง
อืมไส้หอม อืม ไส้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 
ไส้โคตรดี
อะไรแล้วเอ็นเอ็นเป็นไง
อืม ไส้ดีมาก
ดีดีจัดเลยแหละเฮ้ยผมขอผมขอลอง
ชอบชอบลิ้นไหม
ชอบ
นี่นี่ไส้
ลิ้นอยากให้ลอง
นี่เอ็นนะ
เอ็นเอ็นเอ็น
อืม
คือป่ะ
เออ
ละมุนละมุนเยลลี่เยลลี่ชัดๆเอาไปเก็บเหรอ
อุ้ย อุ้ย ใช่
เนี่ยมาขัดอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยววงก็แตกหรอก
เอาเอาแล้วเหรอ
เราไม่ได้อยู่วงเขาอ๋อ
อ๋อ ไม่คุณจะผมจะไม่อยู่วงคุณ
ลิ้นนะครับ
เฮ้ย ไปแล้วเหรอ ว้าย
โอ้ โอ้ขอเบิ้ลตะเกียบเลยถ้างั้น
โอ้โห เฮ้ยร้านนี้มันดุว่ะ
ดุมาก
โอ้
รสชาติสุดตีน
นุ่มจัด
นี่คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่
ได้นะ
the best ในรอบเดือนนี้
ใช่ฮะ
อ่ะใช่แหละก็ร้านแรกนี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ในรอบตั้งแต่ต้นปีมาเลยก็ว่าได้
ครับ
นะครับผมเดี๋ยวผมขอกิน
วันนี้เจ๊แกไปเร็วอะ
ขอบกระด้ง
ขอบกระเด้านิดนึงฮะนี
กระด้ง
ได้ฮะ
่
แต่อันนี้ผมเดามันคล้ายๆน้ำจิ้มลูกชิ้นมากกว่าแต่ไม่เหนียว
อ๋อเหรอ
มันมีความมันมันมันมีความไอ้นี่มะขามเปียกเผ็ด
อืม
อืม
เปรี้ยวครบรสเฮ้ย
หมี่แห้ง
จริงนั่นสุดบอกเลย
แล้วจำได้ป่ะร้านที่เราไปกินอ่ะมีเส้นเดียวคือหมี่ขาว
ต้องร้านเหรอ
แล้วจากนั้นผมเลยรู้ว่ากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับเส้นหมี่ขาว
อ่ะถูกต้อง
อร่อยมาก
อือหือ หวานหวานเนาะ
ไส้อาจจะต้องเบิ้ลว่ะเนอะ
มันเป็น มันเป็นสูตรผมเลยนะอันเนี้ย คือต้องแบบข้าวเกาเหลาบะหมี่ไม่มีหมี่ขาว
อื้อหือเฮ้ย
โหด
เยี่ยม อื้อหือ
ผมบอกแล้วผมเนื้อเนื้อเยอะ
อืมผม
มันไม่จบง่ายๆหรอกร้านเนี้ย ถ้ากินดูกินไหม
รู้สึกว่า
ถ้ากินดูกินกันปะ
กินครับ
ลองให้ลองหืนเนี่ยไม่ธรรมดา
เขาเล่นกัน
เขาเล่นกันตัวลึกปีลึก
อื้อหือกรอบแล้วอืม ความพิเศษของมันคือมันจะมีกลิ่นของความเป็นคีริ้วที่เหลืออยู่นิด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
ผ้าคีริ้วที่แบบเรากินตามร้านชาบูหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่เหลืออะไรเลยแม่งเหมือนแม่งแบบกินเอาแค่กรึบๆแต่เนี่ยคือเนี่ยแม่งคือรู้เลยว่าวัวตัวไหนเลย
ถูกต้อง อืม อันโอ้ยพี่
ยืด
เฮียเอาข้อมูลปลอมมายืดใส่กูอีก
แป๊บนึงนะ ไอช็อตเมื่อกี้ครับพอพี่บอกว่าวัวตัวไหนเนี่ยใช่ป่ะ
จาก
จากพี่ยืดๆอะจริงๆพี่ต้องเปลี่ยนเป็นขอโทษพวกผมนะ
อยากแอคแอคกบแอคกบไปก่อนอ่ะมันน่าจะรู้สึกว่าโอเคไม่ผิดไว้ไว้เยอะได้อยู่
เออผมขอเป็น combination นี้แล้วกันนะครับ
ขอถ้วยเล็กๆปุ๊บน้ำจิ้ม โอ้ย
ลองดู เต็มนะ
เป็นไงใช้ได้ไหมโกเบ
อือหือ
สุดปะ
ดีเฮีย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยผมรู้สึกว่าอะไรว่าพริกน้ำส้มเหมือนเป็นสูตรพิเศษของทางร้านว่ะ
อืมอืมอืม
พริกน้ำส้มพริกน้ำส้ม ผมไปปรุงน้ำจิ้มมาแล้ว
มานี่ เติมน้ำหน่อย
ไปที่พี่อ้นไปก่อนเลยฮะ
ขออนุญาตกินกับรอผมสักนิดนะฮะข้าวจะหมดจานอีกแล้ว
นึกนึกถึงคลิปไหมเนี่ยตักมาอย่างนี้นึกว่าราดข้าวอ่ะ
หันไปอุ๊ยหมดอีกแล้ว
อืม
ดูนะ โอ้โหดูนะดูนะ
ดูเลยอืม
เด็ดเด็ดเลย
ใช่
น้ำส้มอร่อย
ทำไมน้ำน้ำส้มถึงอร่อยป่ะผมกินเปล่าเมื่อกี้น้ำส้มเขาจะไม่ใช่เปรี้ยวอย่างเดียวแต่ว่าเขาออกเค็มนิด
ไม่ น้ำส้ม
อืมดู texture น้ำส้ม นี่
ราดลิ้นมาอีกแล้ว
อืมราดลิ้น
สะใจว่ะ
น้ำซุปหน่อยนึงข้าวแช่แช่
ราดขอบๆพอฮะ
อ่า อ๋อ
ๆใช่ฮะ
คุณหม่อมเปาผู้ตุ๋น
ที่นี่คือ
ลิ้นวัว
ร้านที่ผมภูมิใจผมเปิดที่นี่มาในระยะเวลากว่าสามสิบปีเราย้ายมาจากถิ่นฐานที่ไกลแสนไกลจนมาได้ที่นี่แรกๆร้านเราก็ไม่ค่อยมีคนจนกระทั่งพวกเขามาขอบคุณทั้งสองคน ที่มาช่วยเราในวันนี้ ผมขอสั่งเพิ่มได้ไหม
<laughs>
เอาเลย
โกเบครับราดลงไปที่ตรงนี้นะฮะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็อยากจะเอาน้ำจิ้มเต็มๆตรงนี้นะครับเพื่อราดน้องโกเบลงไป ตรงนี้แล้วก็อาจจะฉีกนิดนึงครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าเอาน้ำน้ำที่เขาคลุกแบบแห้งๆแบบนั้นได้ไหม
ได้ครับได้ครับอาจจะเอาน้ำของคุณก็ได้
อ่าได้ได้ได้
เทเทลงมา น้ำคุณเทลงมา สวยครับโอ้สวยนะหม่อม
ของของน่ากินทำซะไม่น่ากินเลยหม่อม
เฮ้ยมันอยู่ในคำนี้คือ
แล้วก็
สุด
เบสเลยฮะเบสเลยฮะ
เราอาจจะรักษานี่ด้วยการที่พันเขา
อืม มึงใส่ใส่เสื้อดำ
รักษา texture ด้วยการเอาเส้นมาพันไว้ครับไม่ให้อากาศเข้ามากเกินไปครับ
เยเด้ไม่ให้เสื้อเลอะ
ถูกต้องด้วยประการทั้งปวง
น่ารักอ่ะ
นึกว่าจะไปออกพี่อีทวงไฟ
อือหือไอ้เหี้ยทำไมดีแค่ขนาดนี้วะร้านนี้
อืมมันโหดจริงเนาะ แล้วแล้วน้ำเขาอะเราจะซดได้เรื่อยๆเพราะว่ามันไม่ได้หนักแต่มันหอมมากตอนนี้หม่อมไม่รอใครนะหมดไปหมดแล้วฮะข้าวก็หมดหมดไปอีกนะอะไรเพิ่มไหมครับ
นิดนึงครับเรื่อยๆเรื่อยๆน่ากินเลย
ผมอาจจะ
โอ้ยไปแจมเขาอีก
ผมอาจจะอีกหน่อยครับเพื่อความฟินนะครับลิ้นครับ
เมื่อกี้ผมลองสูตรนี้แล้วฟินมากครับ
ที่นี่ขาดไม่ได้ครับคือลิ้นและโกเบ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมไม่เห็นละไม่เห็นลิ้นละ
น่ากินแล้ว
อืม
ถูกต้องทุกอย่าง
อืม ไอ้เหี้ย
<laughs> ด่ากูทำไม โหดโหดมาก
ผมไม่รู้จะแนะนำอะไรเลยเพราะว่าที่สั่งมาแม่งได้หมดเลย
ผมแนะนำอย่างเดียวแล้วกัน
ครับ
มาครับ
แนะนำอีกอย่างหนึ่งคือกดเงินมาเยอะๆครับ
เอ้ยใช่เงินสดเท่านั้น
ครับผมขอเถอะครับมิตรรักแฟนเพจขอให้คุณมาที่นี่เถอะครับเพราะว่าอ๋อรอบเดือนถูกแล้วเพราะว่าเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ตรงป้าคนนั้น
อ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไร
เฮงเอ้ยไม่ใช่เลยอ่า
อยู่ริมคลอง
อ่าใช่ใช่
อันนั้นก็โหด
โหด
แต่เราไม่ทานโกเบ
ใช่ไม่ทัน
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อเขามีเหมือนกัน
ชุนซุนอะไรวะ
ไม่ใช่ชุนหัวนะ
ไม่ใช่ซุนไม่ใช่ครับไม่ใช่
คุณสวย
อันนั้นก็ไม่ได้ขายเนื้อครับซุงซุง
ซุงซุงนี่เป็นร้านที่สอง
ครับ
ในรอบปีนี้ที่โหดกระเด้งขึ้นมาเลยเป็นหนึ่งร้านที่น้ำ character ไม่เหมือนใครเลย
อืม มันอยู่ตรงกลางระหว่างยาจีนกับความกลมกล่อม
ต้องครับ
ใช่ฮะไปแล้วฮะเรียบร้อยแล้ว
ถ้าสำลักมันจะอักให้ เฮ้ยเนี่ยธรรมดาหกสิบบาทแปดสิบบาท
เอางี้เพื่อไม่ให้แบบสงสัยกัน
ครับ
ผมเอาธรรมดามาให้ดูแล้วกัน
เอาลองดู
พี่พี่ครับ
พี่ครับ
เส้นหมี่แห้งครับ
หมี่
ทุกอย่างธรรมดานะครับ
พิเศษไปเลย
ธรรมดาเอาเอาธรรมดาให้ดูไงอันนี้เราพิเศษไปแล้วอ่าเดี๋ยวให้ดูธรรมดา
อ๋อ
เดี๋ยวเอามาให้ดูปิดท้ายหกสิบบาทเป็นยังไง
อ่า
แล้วก็ option แยกครับ
ร้อยห้าสิบ
หรือเปล่า
อันนี้มันเหมือนแบบอันนี้มันคือบวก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 เขาจะเอาอะไรเลือกไปอ่า
อ่าอันนั้นเป็น เมนูรวบจานละร้อยห้าสิบจานละร้อยห้าสิบ
ขอบคุณคือที่เราได้แล้ว
ไม่น้อย ไม่น้อยไม่น้อย
วันนั้นผมมากินกับแฟนแฟนผมกดลิ้นไปสาม
ใช่ป่ะ
เกาเหลาอีกหนึ่งคือแบบต้องใช้คำว่าพอเถอะ
เพราะว่าเนี่ยผมกำลังคิดว่าไอ้เนี่ยพอแล้วไหมวะ
มันมันหยุดไม่อยู่อันนี้จริง
เออกำลังคิดว่ามันพอแล้วไหมวะ
มันหยุดไม่อยู่ผมบอกเลย
หรือว่าเราจะเอาลิ้นกับไส้อีกอย่างละจาน
เห็นไหมเนี่ย
ก็สวยนะ
ไม่มีใครห้ามใคร
หรือว่ามันพอแล้วไหมวะ
เพิ่มลิ้นหนึ่งครับแล้วก็ไส้หนึ่ง
นี่
ลิ้นลวกไหมคะ
ครับ
นี่
นี่ครับคุณหม่อมมาคุณมาดูครับ
นี่อันนี้นี่ของดี
เนื้อโกฮังฮะ
โกเบ
โกเบแหมจะไปสู้เบจิต้าหรือไง
ครับ
ฮะ เหมือนกูเป็นจอมันบูขึ้นมาเลยนะเมื่อกี้
เออว่ะ
เออ อืมสุดสุด
มันอร่อยร้านเลย
ธรรมดา ความรู้สึกผมคือธรรมดากับพิเศษนี่แบบหรือว่าอันหรือว่า
เครื่องมันอยู่ที่เครื่อง
เออมันมันนี่มันก็เยอะนะเนี่ยแน่นนะ
มาหกสิบบาทจบแล้วเนี่ย
เออแน่นนะเนี่ยหรือว่าคนธรรมดาเขากินแค่นี้กันวะ
พูดแล้วกูไม่ดูดีเลย
นี่นะคะ
วางเลยครับวางครับ
ครับโหคุณ
โอ้ย
น้ำซุป
ขอบคุณครับ
เยอะนะเนี่ย
ก็เยอะนะเนี่ย
อันนี้เก็บให้นะคะไม่
ครับ
ได้ครับผม
ได้ใช้
ก็เยอะนะเนี่ยหกสิบบาท
ผมขอคว้านี้ก่อนเลย
อ๋อเออตับตับ
อันนี้คือ
เราไม่ได้กินตับเลย
ไปจ้า
เป็นไง
โอ้เรียกตับหวานเลยเฮ้ยตับหวานเลย
ตับหวาน
ของจริงนี่คือร้านที่หม่อมเปาอยากจะพาเรามาทานเขาอยากจะพาเรามากินตรงนี้ตั้งนานแล้วนะแล้ววันนี้พอดีว่ามีคอนเสิร์ตที่หม่อมเปาเขาจะต้องเข้ามาดูแลอะไรบางอย่างซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้แต่ว่าขอให้บัตรฟรี
แต่ก็เข้ามาเข้ามาก่อน
อาจจะอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้
จะดีอยู่แล้ว อีกนิดนึงจะเท่มาก เหมือนแค่กูมาตลกแดกเฉยๆอีกแล้ว
แล้วก็อาศัยความเป็นพี่ให้พวกเรามาเลี้ยงอีกแล้ว
ซึ่ง ใช่ ใช่ อาศัยความเป็นรุ่นใหญ่เข้างานฟรีแล้วค่อยบัตรสตาฟเข้าไป
เป็นไปได้
เป็นไปได้
วันที่ยี่สิบเอ็ดอะไรครับ
เบอร์เกอร์ครับ Criminal Burger ของเราจะเปิดอย่างไม่เป็นทางการแล้วกันไม่มั่นใจว่าจะรอดไหม
ยี่สิบเอ็ดเดือน
เดือนนี้เดือนนี้วันนี้เดือนอะไรวะ
มีนะ
มีนา
ยี่สิบเอ็ดมีนานะครับผม
ตามลาอุปสมบท
ต้องขอลาตัวอะไร
โคมิโน่เบอร์เกอร์
Criminal Burger ใช่เฮ้ยเดี๋ยวนะเธอมากินเมื่อ
Criminal สิบปีที่แล้ว
อันนั้นมันชื่อนี้ป่ะที่ใต้ทางด่วน
เออ ใช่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 
Criminal Burger เดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่ารอบนี้มันเป็นคอนเซปต์ไหนอย่างไรแต่ว่ายังไม่บอกเดี๋ยวเล่าทีเดียวคือตอนวันที่เราไปเลย
ได้
สำหรับร้านนี้ผมบอกเลยว่า สี่จุดสองห้า แจ๊บครับ ผมให้เต็มกระบะไปเลยอะที่เหลือครับให้เพื่อนๆมาลองว่า
หยด
option น้ำเส้นเพื่อนๆชอบหรือไม่นะเพื่อนๆชอบหรือไม่มาเม้นหรือว่าใครที่เคยกินแล้วมาเม้นหน่อยชาวล็อก ที่มามิสเตอร์ฟล็อกทั้งหลายที่มาดูคอนเสิร์ตชาวล็อกเข้ามาเคลมหน่อยว่าที่นี้แม่งสุดตีนแต่ผมกินแล้วที่นี่สุดตีนจริงครับขอบคุณครับขอบคุณหม่อมเปาครับ
สามเลยนะวันนี้สามเลยนะ
ดี จริงๆ
คุณหม่อมเปาครับที่แขกที่ไม่ได้รับเชิญแล้วก็ไม่ได้นัดกันมาก่อน นะครับ อ่ะมาครับว่ากันไป
ไปลุยเต็มที่เต็มที่
<laughs>